สวัสดีค่ะ ชื่อพนารา สุวรรณกูล ชื่อเล่นชื่อแพรค่ะ ตอนนี้อายุ 19 ปี กำลังศึกษาอยู่ที่คณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ก็ต้องเล่าก่อนว่าพื้นฐานครอบครัวเป็นคนคริสเตียนค่ะ ทั้งตระกูลเป็นคนคริสเตียนกันตั้งแต่รุ่นคุณปู่ทวดคุณยายทวดจนมาถึงคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะทำให้ได้เกิดแล้วโตในครอบครัวที่ เป็นคนคริสเตียนทำให้ได้มาโบสถ์ตั้งแต่ยังเล็กๆค่ะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าได้มาโบสถ์ตั้งแต่ยังอยู่ในท้องคุณแม่เลย คุณแม่ก็เล่าว่าพออายุประมาณ 3 เดือนก็นำมาถวายบุตรที่นี่คริสตจักรสามัคคีธรรมกรุงเทพค่ะ ตั้งแต่จำความได้ก็มาโบสถ์ตลอดทุกวันอาทิตย์ค่ะ ได้เข้าเรียนในชั้นรวีวารศึกษากับคุณครูวันเพ็ญพอโตขึ้นมาเรื่อยๆก็ได้มานมัสการร่วมกับผู้ใหญ่ที่รอบที่2ที่นี่ค่ะ สิ่งแรกที่อยากจะขอบคุณพระเจ้ามากๆ และรู้สึกว่าเป็นพระคุณซ้อนพระคุณ ก็คือการที่ได้เกิดแล้วก็เติบโตขึ้นมาในครอบครัวคริสเตียนค่ะ รู้สึกว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆ คุณพ่อคุณแม่ก็สอนตั้งแต่เล็กๆเลยให้อธิษฐานกับพระเจ้า ให้อ่านพระคัมภีร์แล้วก็ถวายทรัพย์ค่ะ อีกสิ่งหนึ่งเลยที่อยากจะขอบคุณแล้วก็เพิ่งเกิดขึ้นไปก็คือการที่สอบติดมหาวิทยาลัยค่ะ เมื่อประมาณปีที่แล้วปี 2023 ก็เป็นช่วงที่ต้องเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัย ซึ่งต้องบอกว่าค่อนข้างเครียดและกดดันตัวเองมาก เพราะว่า มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เขาเปลี่ยนระบบในการสอบเข้า เขาเปลี่ยนวิธีการสอบเข้าก็เลยทำให้เราต้องเผชิญกับสิ่งที่เรายังไม่รู้ ค่อนข้างเครียดแล้วก็ ไม่รู้จะทำยังไงเลย แต่ว่าสิ่งที่เราทำก็คือการอธิษฐานกับพระเจ้าพูดคุยกับพระองค์ ขอสติปัญญา ขอกำลังให้เราแบบว่ามีกำลังที่จะ ทำให้ได้ เพราะเราเชื่อว่าถึงแม้ทุกคนจะเก่งแล้วก็มีความสามารถแต่ว่าเราก็มีพระเจ้า พระเจ้าจะช่วยเราเสมอค่ะ ตอนนั้นอธิษฐานตั้งแต่ ช่วงที่เตรียมตัวสอบเลยจนถึงวันที่สอบวันที่ประกาศผลก็ไม่มีคืนไหนที่ไม่อธิษฐานเลยค่ะเพราะเราเชื่อมั่น ในพระหัตถ์ของพระเจ้าค่ะ จนวันที่ประกาศผลก็เปิดในเว็บดูก็ปรากฏว่าติดนิติศาสตร์จุฬาตามที่ตั้งใจไว้ค่ะ ก็อยากจะขอบคุณพระเจ้ามากๆ เพราะว่าถ้าเกิด เราไม่มีพระองค์เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เข้ามาเรียนที่นี่หรือเปล่า เราเชื่อว่าพระเจ้าจะนำเราเสมอไปในเส้นทางที่ดีที่สุดพระองค์จะประทานสิ่งที่ดีที่สุดให้เรากับเราเสมอ เพียงถ้าเราทูลขอพระองค์แล้วก็เชื่อวางใจในพระองค์ค่ะ